โรคพาร์กินสัน เมื่อคนเรามีอายุล่วงเข้าสู่วัยชรา ก็จะมีโรคต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่แข็งแรง มีความผิดปกติเกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น เดินตัวไม่ตรง หลังค่อม ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว นัยน์ตาฝ้าฟางมองเห็นได้ไม่ชัดเจน หูตึง พูดจาลิ้นรัว ฟังเข้าใจได้ลำบาก หลงลืมง่าย ในบรรดาโรคต่างๆที่เกิดกับผู้สูงอายุ มีอยู่โรคหนึ่งเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า โรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่พบบ่อยเป็นอันดับที่สอง รองจากโรคอัลไซเมอร์ โดยพบในเพศชายมากกว่าในเพศหญิง หนึ่งถึงห้า เท่า ส่วนใหญ่พบว่าจะมีความสัมพันธ์กับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมากกว่า สาเหตุของโรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเกิดจากความเสื่อมของสมองบริเวณก้านสมอง เมื่อเกิดการตายของเซลล์ประสาทขึ้นในบริเวณดังกล่าว ทำให้การสร้างสารโดปามีนลดลง จนเกิดความไม่สมดุลของวงจรควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทำให้ผู้ป่วยมีอาการของโรคพาร์กินสัน ซึ่งได้แก่อาการแข็งเกร็ง เคลื่อนไหวช้า และอาการสั่น ปัจจุบันสาเหตุได้แก่ การสัมผัสสารเคมี ยาฆ่าแมลง หรือสมองได้รับความกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ อาการของโรคพาร์กินสัน ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมักมีอาการสั่น อาการเกร็ง อาการเคลื่อนไหวช้า เดินซอยเท้าสั้นๆ ทรงตัวไม่ดี ทำให้หกล้มง่าย ผู้ป่วยยังอาจมีอาการร่วมอื่นๆด้วย ได้แก่ การรับกลิ่นและรสอาหารลดลง อาการท้องผูกเรื้อรัง ภาวะซึมเศร้า และความผิดปกติของการนอนหลับ โดยเฉพาะอาการนอนกรนและนอนละเมอ การรักษาโรคพาร์กินสัน ส่วนใหญ่เป็นการรักษาด้วยยา เพื่อลดและควบคุมอาการพาร์กินสัน ทำให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ การรักษาอื่นๆ ที่ควรทำควบคู่กับการรับประทานยา เช่น การทำกายภาพ การทำกิจกรรมบำบัด การฝึกพูด การฝึกกลืน เพื่อช่วยให้อาการและทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการออกกำลังกาย โดยการเคลื่อนไหวร่างกาย ซึ่งมีความสำคัญและมีหลักฐานชัดเจนว่าสามารถช่วยชะลอการดำเนินโรคได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสมาชิก Zen Network ท่านหนึ่งนะครับโดยการแนะนำของ ผมคือ ครูทวนหรือทวนทองปานศิลป์แห่ง Zen Network นะครับ เดี๋ยวเชิญท่านพบกับผู้ที่จะมา แชร์ประสบการณ์ให้ท่านรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของ Zen Network เนี่ยของเราเนี่ยเป็นอาหารเสริมสำหรับคนแต่ประสิทธิภาพเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลสุขภาพของคนได้อย่างมาก โดยตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่หนึ่งท่าน เจอกันโดย บังเอิญ เพราะว่า คุณพ่อท่านป่วยเป็นอัมพฤกษ์มาเกือบสองปีนะครับเสร็จแล้ว ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ใช้เสร็จบอกต่อบอกต่อมาที่ Zen Network เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คน เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตได้อย่างมากมายเดี๋ยวเชิญท่านพบกับคุณทิพย์ดาวเวียงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ชื่อ ทิพย์ดาวเวียงนะครับก็
ค่ะ
ที่ได้เจอกับ Zen Network เนี่ย เจอโดยการแนะนำของ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนแนะนำมาชื่อสมทบ
ค่ะ
โพประสิทธิ์ที่ว่า จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ไปช่วยอาหารเสริมของเราเนี่ยไปให้ใครทานเนี่ย
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเอ่อคุณพ่อจะเป็นอะไรมาครับ
เป็น อัมพฤกษ์ แล้วก็
อัมพฤกษ์
พาร์กินสัน
พาร์กินสัน
ก้านสมองเสื่อม
พาร์กินสันไม่ใช่พาร์กินสันธรรมดาซะด้วยเห็นได้ข่าวมาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะเทียม
เป็นพาร์กินสันเทียม
ค่ะ
ครับ อยากอยากทราบว่าพาร์กินสันเทียมนะอาการเป็นยังไงครับ
คือ เกร็ง
เกร็งอ่า
แล้วก็ ลิ้นแข็ง
อ่า
ทานน้ำ ทานข้าวอะไรก็สำลัก อย่างเงี้ย
คือเกร็งแข็งทำอะไรจะทานแล้วก็สำลัก
ใช่
ผิดกับพาร์กินสันธรรมดาคือเขาสั่น ใช่ไหมธรรมดาจะสั่นจับอะไรจับอะไรจะลำบาก
ใช่ ใช่ ใช่ๆ
แต่อันนี้เป็นอะไรจะเกร็งเลย
ใช่
อ๋อ
เกร็ง
เราเห็นเห็นได้ข่าวว่าหมอว่าเป็นคนที่จะเป็นโรคนี้น้อยมากใช่ไหม
ใช่
หนึ่งในเท่าไหร่นะที่ว่า
หนึ่ง หนึ่งในร้อยอะ
หนึ่งในร้อยนะครับเป็นเป็นโรคพาร์กินสันเทียมที่น้อยคนที่จะเป็นเพราะว่าตอนนี้เป็นโรคตัวเนี้ยมันจะเกิดมีการเกร็งเวลาเป็นมันเกร็งไม่เหมือนพาร์กินสันธรรมดาคือเป็นมันจะสั่นธรรมดานะครับแล้ว
ค่ะ
เป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณปีกว่า
ประมาณปีกว่าแล้วนับก่อนที่จะมาเจอกันเนี่ยอาการของคุณพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ เกร็งไปเรื่อย ๆแข็งไป
เก่ง แล้วก็
ไปแข็งไปเรื่อย
ช่วยตัวเองอะไรได้ไหม
ๆ ไม่ได้
ช่วยตัวเองไม่ได้นอนอย่างเดียว
ก็ ใช่
ครับ เป็นยังไงลักษณะนอนเป็นยังไงนะนอน
นอนเหมือนกับคนที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงอะ
คืออยู่ท่าไหนก็ท่านั้นเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ๆนอนนิ่งอะ
และการทานอาหารเป็นยังไงบ้างตอนตอนนอนอยู่ตอนช่วงที่เป็น
ก็ต้อง ทานอาหารเหลว
เลยอาหารเละป้อนข้าวครับ
ป้อนข้าวป้อนน้ำ แล้วก็
อืม
ทานอะไรก็สำลักอะ
สำลักอ๋อ
ใช่ มันแบบ ลิ้นแข็งอะไรแข็ง อย่างเงี้ย
ครับ พอมาเจอ คุณสมทบนะแล้วก็เลยแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์
ใช่
ของบริษัท Zen Network กี่อย่างนะที่ให้ให้เอาไปขนาดกี่อย่างสองอย่าง
สอง อย่าง
มีอะไรบ้างนะ
เซนโปโลกับ
เซนโปโลกับ
สตามิโน
สตามิโนอ่าเซนโปโลกับเซนสตามิโนครับเซนสตามิโนคือโสมป่าร้อยปีนะครับเป็นการดึง ดี เอ็น เอ ออกมาเพื่อในการเป็นอาหารเสริมสำหรับดูแลสุขภาพแล้วก็เซนโปโลก็คือน้ำมันสกัดเย็นสี่ชนิดเนี่ยของเราที่ว่าเป็นตัวพระเอกเลยนะครับ ไปทานยังไงครับทานตอนแรกทานยังไงบ้างครับ
ก็ทานคู่กันอะ
ทานคู่กันเซนสตามิโนกี่ช้อนครับ
ห้า ช้อน
ห้าช้อนแล้วก็ เซนโปโล
ห้า เม็ด
ห้าเม็ดห้าช้อนห้าเม็ดทานกี่มื้อครับวันหนึ่ง
ก็ สอง มื้อเช้าเย็นหลัง
สองมื้อ
เอ๊ย ก่อนอาหาร
เช้าตื่นนอนใช่ไหมแล้วก็เย็นตอนไหนครับ
ก่อน อา
เย็นก่อนอาหารทานสองมื้อเท่านั้นนะครับคือหนึ่ง เซนสตามิโนห้าช้อนเซนโปโลห้าเม็ด คนให้เรียบร้อย ตื่นนอนตอนเช้าแล้วมื้อที่สองก็คือก่อนอาหารเย็นนะครับที่ให้ดูแลสุขภาพ กี่วันถึงจะมีอาการที่ผิดแปลกไปให้เรามองเห็นชัดว่ากี่วันครับ
ประมาณ สาม วัน
สามวันมีอาการอะไรขึ้นดีขึ้นมาบ้าง
จาก จากคนที่นอนอยู่นิ่ง ๆ แล้วก็พลิก พลิกตัวเองได้ ตะแคงซ้าย ตะแคงขวาเองได้
จากนอนนี่จะจะขยับต้องช่วยขยับให้แต่ไปสามวันเท่านั้นเองพลิกซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาได้
ใช่ๆ ใช่ ใช่
เห็นได้ข่าวว่า แอบดูด้วยใช่ไหมแอบดูพ่อด้วยกลัวกลัวจะพ่อจะเขินไปแอบดูว่า
<chuckles>
แกพลิกซ้ายพลิกขวาเองได้นี่คือปาฏิหาริย์สามวันเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นมีอาการอะไรเพิ่มอีก
ก็หลังจากนั้นก็
กี่วันประมาณกี่วัน
ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ที่กว่า
แกลุกนั่งเองได้
ลุกนั่งเองได้
ใช่
อืม
แบบ
ก็ก็ยังทานชะสองมื้อเหมือนเดิมห้าห้าเม็ดห้าช้อนเหมือนเดิม
นั่ง ใช่ๆ ห้า ช้อนเหมือนเดิม
เห็นได้ข่าวว่าอาหารก็คืออาหารเหลวแต่ตอนหลังกี่วันที่ว่าว่าที่ขอทานอาหารไอ้
ใช่ ก็ประ
ข้าวสวย
ประมาณที่แกลุกนั่งเองได้
ลงได้อีกประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เคยต้องป้อนอาหาร ข้าวต้มคืออาหารเหลวนะป้อนนะต้องใช้ป้อนด้วยฮะป้อนป้อนให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ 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 ๆ ต้องป้อน ทานเองไม่ได้
แต่กลับมาขอตักเอง
ใช่
ตักทานเองและขอเปลี่ยนเป็นข้าวสวย
ใช่
ก็ลุงคิดว่าแค่สัปดาห์กว่าๆลุกขึ้นนั่งเองได้ แล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันมีอาการอะไรแปลกขึ้นมาอีกไหม
ก็ประมาณสัก สอง อาทิตย์ แกแอบเดิน
สอง สองสัปดาห์ครับหลังจากคนที่เป็นอัมพฤกษ์นอนมา ปีกว่าเกือบสองปีและเป็นพาร์กินสันเทียม สองสัปดาห์ แอบเดิน ครั้งแรกก็แอบดูพลิกตัวเองไปมา ตอนหลังสองสัปดาห์แอบเดิน เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ล้ม <chuckles> ในห้องน้ำ
ก็นี่ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่า ท่านใดที่ไม่สบายหรือเป็นอัมพฤกษ์นอนมาระยะเวลานานแล้ว ควรจะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยเพราะ จุดศูนย์ถ่วงในร่างกายเนี่ยมันเสียสมดุลไปแล้ว การเดินมันมันมันจะเริ่มเหมือนการเดินเด็กหัดเดินใหม่อะต้องคอยดูแลล้มแผลล้มแผลแล้วก็ว่าล้มในห้องน้ำแล้วก็
ใช่
หัวฟาด
ใช่
เย็บไปกี่เข็มฮะ
ห้า สี่ถึงห้า เข็มแหละ
เย็บไปสี่ห้าเข็ม วักเลือดกองเลยใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วโทรมาหาผมผมบอกอัดเซนโปโลไปอีกมื้อเลยให้ใส่เซนโปโลเพิ่มอีกห้าเม็ด ก็
เพิ่มเป็น สาม
สามเวลา
ใช่
แล้วแผลเป็นไงได้ข่าวว่าแผล
แห้ง แห้งเร็ว หายเร็ว
แห้งเลยเนี่ย ผลิตภัณฑ์เราอาหารเสริมเราเนี่ยยังไปดูแลเรื่องแผลให้หายเร็วด้วยก็เป็นสิ่งที่ ยังไง เกินคาดหมายที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบนี้จะช่วยได้ขนาดนี้เนาะ
อา
ก็ หลังจาก พ่อเดินได้เมื่อผมได้ข่าวว่าไม่ใช่ล้มแค่ทีเดียวเหรอ
สอง ที
<laughs> อีก
<chuckles> สองสาม ทีอะ
สามครั้งพอหลังหลังจากเดินได้ล้มไปทีหนึ่งไปหาหมอ
สอง
ผมไปเยี่ยมฮะผมไปเยี่ยมที่บ้านใส่เฝือกอ่อนค้ำคออยู่อย่างเงี้ย
คอทรุด <chuckles>
เห็นแล้วน่าสงสารนะคอทรุดหลังจากนั้นไม่ประมาณสักอาทิตย์ได้มั้ยที่ว่าก็เป็น ถอดเฝือกออก
ประมาณ
หายมันซินโปโลของเราเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพให้ สมบูรณ์แข็งแรงเร็วเพียงสัปดาห์เดียวก็ถอดเฝือกอ่อนแล้วก็อยู่ในอาการที่สดชื่นขึ้น
ปกติ
อ่าแล้ว มันจะม
ตอนนี้
ี มีอีก ล้มอีกครั้งหนึ่งโนและอีกครั้งหนึ่ง สามครั้งยังไม่ล้มนวดที่ข่าวล้มถึงสามครั้ง เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วไปเยี่ยมมา ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่น ก็ผิดกับครั้งแรกที่ไป ดูมาครั้งแรกก็ดูมัน คนที่ว่ายังขาดอาหารเสริมดูแลสุขภาพมันเนาะ ทีนี้ ไม่ใช่ว่าคุณทิพย์จะไปบอก แค่ให้ช่วยแค่พ่ออย่างเดียวยังญาติตอนนี้ด้วยความมั่นใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของ Zen Network ได้ไปเผยแพร่ให้ญาติพี่น้องว่า จนจะกลายเป็นเขาเรียกเป็นคุณหมอคุณพยาบาลไปแล้วเนี่ย <laughs> มีมีมียังยกตัวอย่างที่ว่ามีใครบ้างอย่าง
ก็มีพี่สาวเขาเป็น เป็นเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดนะ
แล้วก็มือชา
อ่าฮะ
มือชาแล้ว เขาทานตัวชุดเนี้ยไปอะ ยาชุดเนี้ย
อ่า
แล้วเขา เส้นเลือดขอดอะ
ของเราไม่ใช่ยาของเราเป็นอาหารเสริมอ่าทานอาหารเสริมของ
อ๋อ
Zen Network นะฮะ
ใช่
ไปทานยังไงฮะของพี่สาวนี้
ก็เหมือน เหมือนกับให้พ่อทาน
เหมือนกันอ่าห้าห้าเม็ดห้าช้อนเหมือนกันสองมื้อ
ใช่ใช่
กี่วันเห็นผลครับ
ประมาณ สอง วันเองมั้งพี่สาวอะ เขาเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหนักไง
สองวัน อ่าสองวันเส้นเลือดขอดที่ปูด
ก็ค่อย ๆ ขยาย
ค่อยๆขยาย
ประมาณ สอง อาทิตย์ก็ราบหมดเลย
ลาบ ถ้าท่านผู้ชมรู้จักเส้นเลือดขอดที่ข้อเท้าที่ขาพับนะฮะท่านจะรู้ว่ามันจะปูนปูนโปนออกมา
ใช่
คล้ายๆแบบพ้นหนังออกมาเป็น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 ปูนโนนออกมาเลยโนนออกมาเนี่ยแล้วจะแข็ง
แล้วมันจะแข็ง
ของเราแค่สองแค่สัปดาห์เดียว
ประมาณนั้น
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์นั่นแหละ
จะ จากที่มันเป็นปูดขึ้นมานะเรียบ ก็เป็นสิ่งที่ ช่วย ได้ไงช่วยบุญได้บุญ เพราะว่าคือคอยผมรู้มาว่าคือจะปวดนอนปวดอะไรมาก ต้องหาน้ำร้อนประคบ อันนี้สบายเลย
ก่อนที่พ่อจะมาใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวเนี้ย อาการแกก็หนัก หนักถึงขั้น ญาติต้อง เตรียมงานเลยแหละ <laughs> งาน เออ งาน เออ หมอเขาไม่รับนะ หมอเขาบอกว่า อยู่ได้ ได้ไม่เกินสามเดือน แล้วบอกว่าให้ญาติทำใจได้เลย แต่เวลา แกมาทานอาหารเสริมตัวนี้แล้วแกเหมือนปาฏิหาริย์ แกก็ มีแรงขึ้นมานั่งได้
เดินได้
ลุกได้เดินได้ ก็ถือว่าอาหารเสริมชนิดเนี้ยของบริษัทเนี่ยปาฏิหาริย์ มากเลยอ่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชม ที่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีก็อยากจะให้แนะนำ อาหารเสริมของบริษัท Zen Network ตัวนี้ได้เลย
ก็ที่ท่านผู้ชมได้ชมนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมของบริษัท Zen Network ของ เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สารสกัด จากธรรมชาติไม่มีวัตถุ เคมีเจือปนนะครับ และก็อยากจะเชิญชวนท่านที่ได้ดู เทปนี้ว่า ถ้าท่านอยากจะได้สุขภาพดี อยากจะ ได้บุญ ได้เผยแพร่ และและแถมมีเงินใช้ ก็ติดต่อมาทางบริษัท Zen Network ได้เลยนะครับ ว่าของเราเป็นธุรกิจที่จะช่วยเหลือให้ท่านเพิ่มกระเป๋าใบที่สองโดยไม่ท่านไม่ต้องมารบกวนเงินรายได้กระเป๋าที่หนึ่งของท่านเลยนะครับ และบริษัท Zen Network ของเรายังมี ให้ท่าน ได้เที่ยวฟรีกินฟรีอยู่ฟรีกับบริษัท Zen Network ของเรานะครับ ขอให้ท่านเปิดใจเข้ามาสู่ธุรกิจของ Zen Network และท่านจะรู้ว่าบริษัท Zen Network ของเรามีปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเกิดกับท่านและครอบครัวของท่านจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณทิพย์นะครับที่มาเผยแพร่ให้ พวกเออท่านพี่น้องได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วได้เกิดประโยชน์อะไรกับ เออบุคคลทั่วไปได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ท่านผู้ชมก็ ถ้าสนใจก็เชิญติดต่อมาที่บริษัท Zen Network ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โรคพาร์กินสัน เมื่อคนเรามีอายุล่วงเข้าสู่วัยชรา ก็จะมีโรคต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่แข็งแรง มีความผิดปกติเกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น เดินตัวไม่ตรง หลังค่อม ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว นัยน์ตาฝ้าฟางมองเห็นได้ไม่ชัดเจน หูตึง พูดจาลิ้นรัว ฟังเข้าใจได้ลำบาก หลงลืมง่าย ในบรรดาโรคต่างๆที่เกิดกับผู้สูงอายุ มีอยู่โรคหนึ่งเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าโรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทที่พบบ่อยเป็นอันดับที่สองรองจากโรคอัลไซเมอร์โดยพบในเพศชายมากกว่าในเพศหญิง หนึ่งถึงห้า เท่า ส่วนใหญ่พบว่าจะมีความสัมพันธ์กับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมากกว่า สาเหตุของโรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเกิดจากความเสื่อมของสมองบริเวณก้านสมอง เมื่อเกิดการตายของเซลล์ประสาทขึ้นในบริเวณดังกล่าวทำให้การสร้างสารโดปามีนลดลงจนเกิดความไม่สมดุลของวงจรควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายทำให้ผู้ป่วยมีอาการของโรคพาร์กินสันซึ่งได้แก่อาการแข็งเกร็งเคลื่อนไหวช้าและอาการสั่น ปัจจุบันสาเหตุได้แก่การสัมผัสสารเคมียาฆ่าแมลงหรือสมองได้รับความกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ อาการของโรคพาร์กินสัน ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมักมีอาการสั่นอาการเกร็งอาการเคลื่อนไหวช้าเดินซอยเท้าสั้นๆทรงตัวไม่ดีทำให้หกล้มง่ายผู้ป่วยยังอาจมีอาการร่วมอื่นๆด้วยได้แก่การรับกลิ่นและรสอาหารลดลงอาการท้องผูกเรื้อรังภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติของการนอนหลับโดยเฉพาะอาการนอนกรนและนอนละเมอ การรักษาโรคพาร์กินสันส่วนใหญ่เป็นการรักษาด้วยยาเพื่อลดและควบคุมอาการพาร์กินสันทำให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้การรักษาอื่นๆที่ควรทำควบคู่กับการรับประทานยาเช่นการทำกายภาพการทำกิจกรรมบำบัดการฝึกพูดการฝึกกลืนเพื่อช่วยให้อาการและทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะการออกกำลังกายโดยการเคลื่อนไหวร่างกายซึ่งมีความสำคัญและมีหลักฐานชัดเจนว่าสามารถช่วยชะลอการดำเนินโรคได้